แต่บ่เป็นหยังซาพลาของเฮามันดอยอายไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหำหอน
สุดจะตื้นตัน สุดจะดีใจพี่น้องครับ สุดจะประทับใจ กับภาพบรรยากาศอุ๋งอิ๋งถวายเสียงหลวงปู่มหาศิลาณวนอุทยานนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลานั่นเองพี่น้องครับ มือนี้มือสั่นวันดีอีกมือหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ เห็นแล้วน้ำตาไหลตามนะครับ พี่น้องครับ อาการเสียงอุ๋งอิ๋งจักมาแต่ไสพี่น้องครับ เสียงก้องกังวานเสียงเพราะเสียงมวลมากนะครับ หลวงปู่มหาศิลานี่ครับปลื้มปิติอย่างมากพี่น้องครับ เอากราบสวัสดีครับ เอฟ ซี คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้นะครับ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามชม เข้ามาติดตามเบิ่งในช่องบ่าวโด่งคนมักหมอลำนะครับ พี่น้องครับ จังใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้นะครับมีแต่สิ่งดีๆมีแต่เรื่องเล่าดีๆนะครับพี่น้องครับ มาเข้าเรื่องเข้าเล่าเข้าประเด็นของเฮาครับตามที่ทราบกันเนาะมื้อนี้นะครับเก้าโมงเช้าเฮามีนัดนะครับที่วนอุทยานหลวงปู่มหาศิลาพี่น้องครับ ได้เห็นภาพบรรยากาศแล้วปลื้มปีติเป็นอย่างมากพี่น้องครับ ผมนะครับได้เห็นหน้าอีหลาอุ๋งอิ๋ง ได้ฟังน้ำเสียงอีหลาอุ๋งอิ๋ง ระหว่างที่ถวายเสียงให้กับหลวงปู่มหาศิลารวมไปถึงพี่น้องครับ เห็นใบหน้านะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์บ้านๆของเฮาเนาะพี่น้องเนาะเห็นหน้าของหลวงปู่นะครับ ยิ้มแย้มมีความสุขแบบปลื้มปีติแห้งครับพี่น้องครับ ผมอยากให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ล่ะอุ๋งอิ๋งได้เบิ่งไปนำกันอีกจักรอบหนึ่งพี่น้องครับทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปนี้นะครับ ผมต้องกราบขออนุญาตทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับขออนุญาตนำคลิปของเพิ่นมาบางส่วนบางตอนให้ เอฟ ซี ล่ะอุ๋งอิ๋งได้เบิ่งได้เห็นไปนำกันอีกจักรอบหนึ่งนะครับ ในระหว่างที่นะครับอุ๋งอิ๋งนะครับถวายเสียงกับหลวงปู่มหาศิลาพี่น้องครับ ไปเบิ่งไปชมกันครับ
ปกติผมก็ทำบุญอยู่แล้วนะครับ ได้มาเจอหลวงปู่ก็ ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ที่มาอยู่ในที่นี้นะครับ เป็นมหาเศรษฐีทั่วหน้านะครับสาธุ
สาธุ ครับ เอาว่ามันแล้วสิร้องเพลงบ่แม่ เอาถึงคิวน้องอุ๋งอิ๋งนะเอาแนะนำตัวนิดนึง
กราบนมัสการหลวงปู่ศิลาจารกาสวัสดีบวร เอฟ ซี นะคะเทอีหลาหลวงอิงเพชรบ้านแพงค่ะ
อีหลาผู้น้อยยืนสักเป็นอย่างผู้อนุญาตให้ลูกหลานยืนเนาะเอายืนซะอัน แฟนคลับอยากเห็นแม่ผู้น้อย ยืนยืน ยืนยืนยืนถวายเสียงและยืนได้ว่าเป็นอย่างดอก
เย็นเลยค่ะ
เออยืนได้อยู่ ไปยืนรถเอออนุญาตหลวงปู่อนุญาตลูกหลานเด้อ เออเอาถวายเสียงกันเอาจักสิบงานเพียง
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
เออ สดๆนี่นะ
สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอย หอดพอเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละน้อ ผู้เคยนั่งทานอขึ้นอ่านมาไอสุยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอ มือนี้นอรออายบ่เห็น เหงื่อสาดกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนกี่ทานไฟลน สำนักเอกหน่วยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพ่อแต่คน เคยให้ แรงใจ
เป็นจังไดนะครับพี่น้องครับได้เบิ่งได้ชมแล้วบางส่วนบางตอนเนาะพี่น้องเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมต้องขออนุญาตและกราบขอบพระคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับที่ผมได้นำคลิปของเพิ่นมานะครับจากการไลฟ์สด เช้าๆนี่เองพี่น้องครับสดๆนี่เองพี่น้องครับเออเห็นแล้วขนลุกพี่น้องปลื้มปีตินะครับเบิ่งไปน้ำตาไหลตามจักมันเป็นอิหยังพี่น้องครับและที่สำคัญไปกว่านั้นอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าอุ๋งอิ๋งบ่สบายอยู่แต่นะครับ ปาฏิหาริย์พี่น้องครับ อุ๋งอิ๋งเอาพลังเสียงมาจากไสเสียงใสก้องกังวานมากๆพี่น้องครับขนลุกครับยิ่งเห็นหลวงปู่มหาศิลาเพิ่นปลื้มปีติเพิ่นดีใจนะครับที่ได้เห็นอีหลาอุ๋งอิ๋งมาถวายเสียงต่อหน้าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยขนลุกพี่น้องเป็นบุญมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งนะครับพี่น้องครับที่เฮานะครับได้เห็นแบบนี้นะครับพี่น้องครับเอาจังใดก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับคลิปนี้บ่มีหยังมากมายไปกว่านี้แล้วครับพี่น้องครับปลื้มปิติแห้งครับไปเบิ่งไลฟ์สดต่อนะครับพี่น้องครับเออกิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วบ่ถือบ่ควรบ่สุภาพกราบขออภัยไว้ณที่ตรงนี้นะครับบ่มีเจตนาบ่ดีครับพี่น้องครับมีแต่สิ่งดีๆอยากเล่าอยากกล่าวให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี หลาอุ๋งอิ๋งได้ยินได้ฟังนำกันครับพี่น้องครับ